สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เวลาหอมออกตลาดแล้วค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง หอมขนาดอากาศร้อนๆ นี่ หอมเฮาก็ยังงามเนาะค่ะ ที่เฮาหลกอยู่นี่ เฮาได้กาบ่นี่ว่ามัดละจักกิโลนี่ ฮะ จง
ถามข่อยสิ
เออ
มัดละโล 3 ขีดนี่ล่ะ เฮาก็แบ่งเนาะ
ประมาณนี้จ้ะ
ประมาณโล 3 ขีด เฮาก็ไปแบ่งโล 2 ขีด สั่งดินี่
เบิ่งค่ะพี่น้อง หอมหน้าแล้ง งามคัก นี่แหละค่ะที่แม่วันเคยบอกว่าเฮาตีเป็นแปลงละ 100 กิโลขึ้น กะสิเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่
เอา
นี่ค่ะ เบิ่งหอมค่ะ
สวยงามเนี่ย ก้านแข็ง
ตอนนี้ราคาตลาดประมาณจักบาทจ้านี่
ประมาณ 50 บาทจ้า
โอ้ 50 บาท อยู่นี่ถ้าตันขึ้นเฮาก็สิได้ 50,000 กว่าเนาะ
จ้า
โอ้ เบิ่งค่ะพี่น้อง แดดๆ ว่างหันคิดว่าหอมเฮาสิบ่งามเนาะค่ะ ก็ได้ผลอยู่ ก็เป็นที่พันธุ์ของเฮานำเนาะค่ะ พันธุ์หมู่นี้เฮาก็เอามาแต่นครพนมเนาะค่ะ แน่นค่ะ เบิ่ง งามค่ะ คาดว่าอยู่นี่ประมาณเท่าใดนี่ ตัน ประมาณตัน 3 ได้บ่
ฮะ สิยึดระหว่างนี่แหละจ้ะ
เฮาสิมาสังเกตเอาตอนที่เวลาเฮาถอนเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาบ่ได้ชั่งกิโลเด้อค่ะ เฮาถอน บ้านเฮาก็เอิ้นว่าเนาผักเนาะค่ะ มัดผักนี่ถ้าหอมงาม อันนี้มันก็สิถี่ยิบเลยเนาะค่ะ เวลาเฮาหลกตั้งไว้เนาะค่ะ พี่น้อง เบิ่ง นี่ค่ะ แต่ละแปลงก็คาดว่าสิได้แปลงละ 100 กิโลขึ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ งามค่ะพี่น้อง แน่น
คือพ่อใหญ่บีงามคัก ไปถ่ายเอานั่น งามเทิงบ่แหม ผักนะ อัน ต้นผักรับแม่แม่นเนาะ
มาเบิ่งอีกโซนหนึ่งเนาะค่ะ โซนนี้ก็กำลังงามค่ะ นี่ อันนี้ก็ประมาณตีไว้ 15 มื้อแล้วจ้ะนี่ กำลังงาม
อันนี้เดือน 5 มื้อสิจง
อันนี้ประมาณเดือนกับ 5 มื้อเนาะค่ะ 35 วันนั่นค่ะพี่น้อง หอมงามเป็นตะมัน อาชีพปลูกหอมนี่บางเทื่อเฮากะถ้าเฮาราคาโดนจังซี่กะพออยู่ได้นะคะพี่น้อง เดือนหนึ่งเฮากะขายอยู่ 2-3 เทื่อจังซี่กะ ถือว่า พอใจในการเฮ็ดบ่นี่ถามแหน่
พอใจอยู่ที่ว่าเป็นอาชีพเอ้า บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้
ก็เสี่ยงเนาะ
แล้วแต่ช่วง แล้วแต่จังหวะบ่แม่นว่าสิได้เสมอไป
ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องถ้าหอมเป็นจังซี่นี่หมู่เฮานี่ ดีใจค่ะเพราะว่า มันงาม บางป้านี่ก็บ่แม่นว่าสิได้เบิดทุกรอบเลยค่ะบางเที่ยมันก็นอนลงแน่ไปถือพันธุ์ผักบ่ดีแน่จังซี่เฮาก็ขาดทุน นั่นล่ะเป็นหยังเฮาจังบ่ได้ลงที่เฮาหลายๆนี่เป็นหยังเฮาบ่ลงเที่ยเดียวว่าคือบ่เอาเที่ยเดียวให้มันรวยคือเพิ่นว่าเนาะค่ะมันบ่แม่นแบบนั้นเนาะค่ะถ้าลงเที่ยเดียวเกิด หอมเป็นโรค หอมบ่เป็นราคาจั่งซี้เฮากะขาดทุนเนาะค่ะ ถ้าจังซี่เฮากะ save เจ้าของได้อยู่ว่ามันขาดทุนกับบ่ขาดทุนหลายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่งมัดหอม ตะมันให้ งามค่ะ หอมนี่มันสิมีสองพันธุ์ด้วยค่ะพันธุ์มาจากลับแลแน่ จากนครพนมแน่ มันสิต่างกันอยู่จ้ะ นี่ค่ะ เบิ่งอาชีพ บ้านๆของหมู่เฮาเนาะค่ะ อาชีพเสริม
น้องยาชีวภาพเนี่ย
อันยาฉีดนั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ใส่ตั้งแต่ชีวภาพอย่างเดียวจ้ะ บ่แม่นสารเคมีอีหยังดอกก็ชีวภาพอย่างเดียว นี่ค่ะ เบิ่งมัดผักค่ะพี่น้องมันตะมันบ่
แม่ว่าเส้นกับกินหอมสวนนี่ล่ะค่ะว่าเนี่ย งามอีหลีเด้น้องเนี่ย
<coughs> ขอโทษค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีค่ะ
ดังหอดคนเตียนสารคามอยู่เด้นี่สวนนี่